ไม่มีอะไรเลยบ้านป้า
อยากเข้า
กับข้าว แต่ละมื้อก็น้ำซีอิ๊วขาวสองคนแม่ลูกต้องไปซื้อ ข้าวร้านค้าตรงเนี้ย เดินถัดไปสองบ้าน ไปซื้อทีละ10 บาท แล้วก็เอามาต้ม ให้ครบให้ได้กินครบ3 มื้อ ไม่งั้นถ้าบ้านไม่ต้มก็จะไม่ครบ3 มื้อ ต้องต้มไว้ ทำงานป้าก็ทำอะไรไม่ได้ป้าป่วยมา2 เดือนแล้วเนี่ย
ภารกิจจิตอาสาในวันนี้ เราได้เดินทางมาจากจังหวัดยะลา มายังจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพื่อมาเติมกำลังใจให้กับคุณป้าเรนู คุณแม่เลี้ยงเดี่ยววัย 50 ปี มีอาชีพกรีดก้านมะพร้าวขาย หารายได้เลี้ยงลูกน้อยวัย 3 ขวบ ปัจจุบันคุณป้าสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง ต้องเข้าโรงพยาบาลอยู่บ่อยครั้ง จึงทำให้ขาดรายได้ในช่วงนี้ คุณป้าได้ติดต่อมาที่ผม เพื่อขอข้าวสารอาหารแห้ง หลังกำลังขาดแคลนอาหาร แวบแรกที่คุณป้าเห็นผม คุณป้าดีใจถึงกับเข่าทรุด พร้อมกับก้มกราบขอบคุณที่ผมมาหา เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ลองมาชมกันดูครับ ไม่ต้องกราบครับคุณป้า ไม่ต้องกราบครับ ผมเต็มใจมาช่วยเหลือครับ
ไม่คิดว่าจะมาเนาะ มาตั้งกี่ร้อยกี่พันกิโล
ไม่เป็นไรครับยะลาประจวบใกล้นิดเดียวเอง
โอ้ไม่ไกล สำหรับป้าไกลมากมาย ขนาดก็อยู่ใกล้ๆยังไม่มีใครช่วยเหลือป้าเลย
5 กิโล
ต้องกรีดแบบนี้ได้5 ทางจะได้1 กิโล9 บาทจ้ะ
ได้9 บาท วันหนึ่งได้สูงสุดกี่กิโลครับเนี่ย
ถ้าว่าลูกไม่กวน แล้วก็น้องชายล่าให้ก็จะได้ประมาณ 5-6 กิโลจ้ะ
กว่าจะได้สักกิโลนะ มันน้ำหนักมันเบาอ่ะ
มันเบาจ้ะหน้านี้มันแรง ทำทุกวันจ้ะแต่ว่านี่ไม่ได้ทำ2 เดือนแล้วจ้ะ
เพราะว่าไม่สบาย
เพราะว่าไม่สบาย
ป้า เป็นอะไรครับ
เป็นความดันเป็นไขมันนะจ๊ะเวลาแดดร้อน ความดันป้าก็จะขึ้น ก็ไปหาแต่หมอเข้าโรงพยาบาล แต่ว่ายังดีว่าเวลาไปโรงพยาบาลเราฟรี ถ้าไม่งั้นก็แย่
ใช่
ป้าติดตามอยู่ป้าก็เลย ลองเสี่ยงว่าขอความช่วยเหลือไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาอย่างเงี้ย
เดี๋ยวป้าต้องการความช่วยเหลือเรื่องอะไรนะครับ
เรื่องข้าวสารอาหารแห้งอะจ๊ะเพราะว่าส่วนนั้นป้าจะไม่มีปัญญาจะซื้อ
ผมให้ป้าไปข้าวสารอาหารแห้งครั้งนี้แล้ว พอหมดแล้วแล้วป้าจะกินอะไรอีกอ่ะ
ป้าก็ทำทุนถ้าว่ามีข้าวสารอาหารแห้งช่วงนี้ใช่ไหมป้าก็ยังทำเงินเก็บได้ ถ้าว่าจะหมดป้าก็ยังมีเงินทุนที่จะกินต่อไป ยังเหลือมีเงินเก็บแต่ว่าป้าทำอันนี้เหมือนป้าได้9 บาทเนี่ยป้าไปซื้อก็10 บาท ป้าก็ค้างเขาบาทหนึ่งนะ พอพรุ่งนี้ได้9 บาท ป้าก็จะเหลือ8 บาท เพราะว่าต้องใช้หนี้เข้าไปอีก1 บาท เนี่ยมันได้แบบเนี้ยมันไม่ได้ทุกวันเนี่ย มันมีน้อยไงการมะพร้าวมันมีน้อย อันนี้2 เดือนมานี่ป้าไม่ได้จักบาทเลยบาทเดียวป้าก็ไม่มีเซ็นเขากินตลอด
ครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นข้าวสารอาหารแห้งตามที่ป้าต้องการนะครับเนาะป้าก็คงจะกินได้อีกหลายวันนะครับเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเงินทุนนะครับ ผมมอบให้จำนวน 5,000 บาทนะครับ ให้ คุณป้าได้นำไปต่อยอดสร้างอาชีพต่อไปนะครับ ก็ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ครับคุณป้าครับ ไม่พอหรอกกล่องเดียวอ่ะ
หมวดอร่อยไหมนั่น
อร่อยไหมลูก
นั่น
น้องชื่ออะไรครับน้องชื่ออะไรครับ
ธีรเดชแก้วพุทธครับ
โอ้น้องธีระเดช
พอหมวดไผ่โทรมาป้าว่า เบอร์ใครเนาะวะก็เลยโทรกลับ ป้าหมวดไปบอกหมวดไปโอ้ป้ามือไม้สั่นป้าดีใจน้ำตาไหลปึ๊กพากพากเลย ไม่คิดว่าจะติดต่อกลับมา ไม่คิดว่าจะมาไม่คิดว่าหมวดจะสนใจนะจ๊ะ เพราะว่าหมวดอยู่ไกลมากไกลจาก ที่นี่มาก